สรุปหลังเกม แมนยูแพ้ฟูแล่ม 2-1 ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สรุปหลังเกม แมนยูแพ้ฟูแล่ม 2-1 การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่ม เมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2024 สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฟูแล่ม ด้วยสกอร์ 2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+7 แมนยูไนเต็ดพยายามตีเสมอจากประตูของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในนาทีที่ 89 แต่ฟูแล่มตอบกลับด้วยประตูชัยจากอเล็กอีโวบี เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดได้ทำการเปลี่ยนแปลงการจัดทัพอย่างเซอร์ไพรส์ โดยส่งโอมารี ฟอร์สัน นักฟุตบอลวัย 19 ปี ลงเล่นเป็นตัวจริงในแนวรุกแทนราสมุส ฮอยลุนที่มีอาการเจ็บ และใช้วิกตอร์ ลินเดเลิฟเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ลุคชอ การแข่งขันเริ่มต้นด้วยฟูแล่มที่เดินหน้าบุกเข้าใส่และเกือบขึ้นนำในนาทีที่ 18 จากจังหวะลากบอลและยิงของอเล็กอีโวบีแต่บอลหลุดเสาไปนิดเดียว ต่อมาในนาทีที่ 21 ฟูแล่มยังคงได้โอกาสต่อเนื่องจากจังหวะเตะมุม แต่ยังไม่สามารถทำประตูได้ ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์เสมอ 0-0 ต่อมาในครึ่งหลัง ฟูแล่มขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะเตะมุม และเป็นคันวินบัสซี่ที่ทำประตูได้ แมนยูไนเต็ดพยายามตอบโต้แต่จนกระทั่งนาทีที่ 89 จึงได้ประตูตีเสมอจากแฮร์รี่แม็กไกวร์สุดท้ายฟูแล่มได้ประตูชัยจากอเล็กอีโวบีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ผลการแข่งขันนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดพลาดโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สูงกว่าในตารางคะแนน และเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบ 6 นัดสำหรับพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะมีคิวทำศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดถัดไป การพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดโอกาสที่จะตามทันสเปอร์ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเท่านั้น แต่ยังเป็นการหยุดสถิติชนะติดต่อกันไว้ที่ 4 นัด การตัดสินใจของเอริกเทนฮากในการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลักเนื่องจากอาการบาดเจ็บของราสมุส ฮอยลุน และการใช้งานวิกตอร์ ลินเดเลิฟในตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งปกติของเขา อาจมีส่วนทำให้แมนยูไนเต็ดไม่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีตลอดทั้งเกมได้ เกมนี้ได้เห็นฟูแล่มเล่นด้วยความมั่นใจ ควบคุมเกมได้ดี และใช้จังหวะสวนกลับอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ทำให้พวกเขาสามารถคว้า 3 คะแนนสำคัญออกจากโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งเป็นสนามที่หลายทีมมักพบกับความยากลำบาก การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกณสนามโอลด์แทฟฟอร์ด เป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น โดยฟูแล่มสามารถคว้าชัยชนะไปอย่างน่าประทับใจด้วยสกอร์ 2-1 หลังจากที่แมนยูได้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ตีเสมอในช่วงท้ายเกม ฟูแล่มไม่ยอมแพ้ และได้ประตูชัยจากอเล็กอีโวบี ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้แมนยูไนเต็ด ต้องพบกับความพ่ายแพ้ และพลาดโอกาสในขยับตำแหน่งในตารางคะแนน ในขณะที่ฟูแล่มแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการเอาชนะในสนามที่ท้าทาย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ